โอเคเออโอเคนะโอเค อะไรนะ เยอะอีกเยอะเลยเยอะเอาออกอีกทั้งนั้น คือถ้าฟรีมากมีความรู้สึกว่ามันไม่มีค่าไง ต้องให้ดูว่ามีค่านะ อันนี้เป็นเพลง ของครูแก้วอัจฉริยกุล นะ ซึ่งมีประมาณเจ็ดสิบเพลง นะ จะมอบให้สำหรับผู้ที่มีส่วนร่วมการมอบให้นั้นขอเรียนยืนยันว่าเป็นสองมาตรฐานนะ พอใจอาจจะให้เฉยๆก็ได้ ยกมืออาจจะตอบผิดให้ก็ได้นะนี่คือสองมาตรฐานแท้จริงนะ อันต่อมาพระพุทธเจ้าน้อย ที่คุณหญิงสุดารัตน์ไปทำพิธีปลุกเสกมวลสารอยู่ที่ เนปาลเนาะประเทศเนปาลนะมีจำนวนจำกัด นะโอเคอันนี้มีเยอะไปก็เก็บไว้ก่อนอีก <laughs> คือไม่อยากจะแจกมาก <laughs> อันนี้พวงกุญแจทำเป็นพิเศษนะ ของผมโดยเฉพาะนะ นี่เป็นรางวัลนะที่จะมอบให้นะ ถ้า ท่านตอบเก่งตอบ ได้ดี มีโทรศัพท์นะโทรศัพท์ เอาจริงนะเนี่ย ใครตอบได้รับไปเลยเอานะ นะมีอะไรอีกมันมีโทรศัพท์ผมมีสองเครื่องนะ นะ อยู่ไหนนะ เอาอยู่ในเออกระเป๋าได้ กระเป๋าได้ขอให้ตอบได้เถอะ ขอให้ตอบได้เออพี่จิตนะพี่จิตมาช่วยนะวันก่อนผมก็ไปถามอยู่อยู่โน่นแล้วเออ ดูซิพี่จิตมันมีอะไรบ้างอยู่ในนี้แหละนะ โอเคเอาไว้นี่แหละโอเค โอเคนะเนี่ยอยู่ในนี่แหละใครตอบได้นะ ลองซ้อมๆกันก่อนดีไหมว่าจะตอบได้ไหม อ่า เอา เอาอะไรดีเนาะโทรศัพท์ก่อนแล้วกันนะเอาเครื่องเอาเครื่องดีที่สุดเลย สวรรค์มีกี่ชั้น ชั้นใดบ้าง ใครตอบได้ ใครตอบได้เห็นไหม คือคำถามจะยากจะง่ายขึ้นอยู่กับของรางวัลด้วยไง ใช่ไหม อ่าอ่าถ้างั้นมันยากไปเอาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนมีแคนเลยแคนเนี่ยใครได้ไปรับรองชีวิตนี้ไม่ขาดแคลน <laughs> นี่ได้มาจากขอนแก่น ผมไปที่ขอนแก่นมาเออใครได้แล้วไม่ขาดแคลน ถามว่าอาเซียนมีกี่ประเทศ อ่า ต้องยกมือก่อนนะคนนั้นยกมือก่อนนะต้องยกมือก่อนนะ วิธีซ้อมก็ความเข้าใจกันก่อนนะ ตอนนี้ผู้ที่อาสาตอบอาเซียนมี
สิบประเทศค่ะ
สิบประเทศถูกต้องรับแคนไป นะ อืมนะอาเซียนมีสิบประเทศหนังสือที่ได้ไปเนี่ยเอาไปอ่านมั้งนะ ไม่ใช่ได้ไปไปถึงบ้านแล้วทิ้งเป๊ะไปแล้วแต่ ฉะนั้นไม่มีประโยชน์เลยนะนะ ผมจะถามในหนังสือนี่แหละคำถามนะคำถามอาเซียนโอเคนะ ตอนนี้ ผมจะพูดให้ท่านได้ฟังว่า โลกเราในปัจจุบันนี้เขาแบ่งโลกออกเป็นสามยุค สามยุคนะ ยุคแรกเป็นสังคมเกษตรกรรม ยุคที่สองเป็นสังคม อุตสาหกรรม และยุคที่สามเป็นสังคม ข้อมูลข่าวสาร นะ หรือยุคโลกาภิวัตน์ โลกาภิวัตน์ ผมจะถามแล้ว เอาใครดีเนาะ ถามว่า globalization ตอบโดยเร็วนะ globalization ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่ทราบค่ะ
เห็นไหม คิดดูสิ สติมาปัญญาเกิด คือกูตั้งใจว่ากูจะไม่ทราบอย่างเดียวไง เอออ๋อรอจะตอบแต่มือถืออย่างเดียวพี่มีสติหรือยังตอนนี้ ฟังใหม่ตอนนี้จะไม่ได้อะไรเลยนะ globalization ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่เอา
ไม่เอา เอ้าถามพี่ก็ได้นั่งติดกันน่าจะมีสติแล้ว globalization ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่ไม่
นี่คนที่รู้จริงฟัง globalization ภาษาอังกฤษว่า
Globalization.
ใช่ เห็นไหม พี่ต้องมีสติในการฟังไง นี่ตั้งท่าอย่างเดียวไม่รู้ค่ะ เนี่ยฉะนั้นเนี่ยคนเราในปัจจุบันนี้นึกอยากจะค้านก็ค้านอย่างเดียวนะนึกอยากจะเชียร์ก็เชียร์อย่างเนี่ยการบรรยายของผมทั้งหมดไปจนถึงเที่ยงจะประมาณแบบนี้ละนะ กาแฟพอถึงที่ประมาณสิบโมงครึ่งใช่ไหมเบรกข้างในนี้ดีกว่าเนาะครับกินกาแฟได้ไหม
ได้ครับ
ของฟรีกินได้ทั้งนั้น ชอบเออนั่นแหละ โอเคนะ ฉะนั้นนะครับผมเรียนให้ท่านทราบว่า ทำไมล่ะนะครับโลกเราในปัจจุบันนี้ มีประชากรประมาณเท่าไหร่ ประชากรทั่วโลกในปัจจุบันนี้มีประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ ห้าเท่าไหร่นะ ห้าร้อยหกสิบล้าน นะ ฟังดีๆไงสติผมพยายามเรียกสติท่านคืนมาเนี่ย ผมถามทั่วโลกมีเท่าไหร่นี่บอกว่าห้าร้อยหกสิบล้านคน บอกว่าในกลุ่มอาเซียนผมไม่ได้ถามในกลุ่มอาเซียนไง นี่เช็คสติท่านก่อนนะ ถาม พี่มาจากตำบลอะไร
ตำบลนายงใต้ค่ะ
เออเนี่ยแค่นั้นเองนะไม่ต้องไปตอบอย่างอื่น <laughs> ผมถามมาจากตำบลไหนก็ตอบตำบลนั้นอย่ามาบอกว่าบ้านนี้บ้านนี้ผมไม่อยากจะทราบบ้านไงผมอยากทราบตำบลไงอันนี้คือเพื่อจะเช็คท่านนะครับโอเคนะ คนทั่วโลกมีประมาณ หกพัน กว่าล้านคน หกพันเจ็ดร้อย กว่าล้านคนเลยนะ ทั้งหมดประเทศนี่สองร้อยสี่สิบห้าประเทศนะทั่วโลกนะ ประเทศไทยมีประชากรเดี๋ยวนี้ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณหกสิบหกล้านคนละเห็นไหมฮะ กลุ่มประเทศอาเซียนสิบประเทศนี่มีเท่าไหร่นะ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดล้านคนจำง่ายๆเลยสถิติเมื่อปีเท่าไหร่อยู่ในนั่นละเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนะฮะ ฉะนั้นอันนี้แหละที่ที่จะพื้นฐานความรู้ของท่านก่อนนะ ตอนนี้ผมจะมาบรรยายให้ท่านได้ฟังว่า ทำไมล่ะเราจะต้องเรียนรู้กลุ่มประเทศอาเซียนนะครับหรือความเป็นมาของอาเซียนคืออะไรเป็นยังไงนะ หัวข้อในการบรรยายวันนี้ทำไมต้องเรียนรู้กลุ่มอาเซียน และประชาคมอาเซียน ต่อมาก็คือ รู้จักกลุ่มอาเซียนและประชาคมอาเซียน นะ ต่อมาและเราจะเตรียมพร้อมอย่างไรเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปีห้าแปด เห็นนะ ตอนนี้หัวข้อแรกทำไมต้องเรียนรู้กลุ่มอาเซียนและประชาคมอาเซียน นี่ โลกปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมฮะ ยุคโลกาภิวัตน์ ยุคโลกาภิวัตน์ ประเทศลาวเขาเรียกว่าอะไรใครตอบได้ครับ ประเทศลาวเรียกยุคโลกาภิวัตน์ว่าอะไรเสื้อเป็นของท่าน อืม globalization ตอบผิดไม่เสียอะไรเออยกมือคือ ยุคฟ้าบอกกันถูกต้องรับเสื้อไป มามามารับหน่อยมายุคฟ้าบอกกัน ใครเคยไปประเทศลาวบ้างยกมือขึ้น ใครเคยไปพี่เคยไปใช่ไหมรับเสื้อไปก่อน เห็นไหม ไม่ยากไงเสื้อมันมีเยอะไง คนตอบถูกไม่ต้องเอา อ้าวรับไปอ่าโอเคนะ ประเทศลาวเป็นประเทศที่อยู่หนึ่งในสิบประเทศของกลุ่มอาเซียน ประเทศลาวมีอยู่ทั้งหมดสิบหกแขวง แขวงก็คือจังหวัด แขวงของลาวเนี่ยเขาบอกว่าทุกแขวงของเขาติดกับต่างประเทศทั้งหมดเลยนะ เสียอย่างเดียวประเทศลาวไม่มีอะไร ฮะ ทะเลใช่ไหมฮะ ตบมือให้หน่อย นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ยังไม่บอกว่าจะให้อะไร แต่ตอบก่อน ก็เลยไม่ได้ <laughs> แต่อยู่ในสายตาแล้วว่าพี่จะต้องได้สักวันหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ฉะนั้นต้องมีสติ <laughs> บางทีอาจจะยกมาเฉยๆใช่ไหมเมื่อกี้ยังไม่บอกว่าจะให้อะไรเนาะโอเคนั่นนะฉะนั้นสติจึงสำคัญไง ประเทศลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลทะเลตัวเองก็ยังไม่มีแล้ว นะทางออกก็ยิ่งไม่มีใหญ่เห็นไหมฮะโอเคนะฉะนั้นโลกในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทางการเมืองเห็นไหมฮะ เกิดเหตุประเทศซีเรียประเทศอิตาลีประเทศอะไรต่างสามารถรับรู้กันหมดยุคฟ้าบอกกัน ไฟแดงประเทศลาวเรียกว่าอะไรครับ คนที่เคยไปลาวเออ ไฟแดงเอิ้นว่าจังไหน ฮะ
ไฟแห่งอำนาจครับรู้สึก
ถูกต้องไฟอำนาจตบมือหน่อย พี่เมื่อกี้ผมว่าจะให้อะไรไหม
จะให้ครับ
ยังไม่ได้บอกเลย ไม่ได้บอกนะฉะนั้นกรรมตามสนอง <laughs> ก็เลยยังไม่ได้นะ โอเคนะ ไฟแดงไฟอำนาจ อืมไฟเขียวไฟเสรี อืมหรือไฟอิสระ ไฟเหลืองไฟลังเล จักสิไปบ่ไป ต่อไปนี้จะบรรยายเป็นภาษาลาวให้ท่านฟัง ให้ท่านมึนตึ๊บ จากนั้นจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษต่อไปจะเป็นภาษาพม่า ฟังไม่ออกนั่นแหละไม่ใช่ปัญหาของผม เป็นปัญหาของท่าน <laughs> ที่ท่านจะต้องไปเรียนแล้วต่อไปนี้ใช่ไหมฮะ ห้อง ผ่าตัด ห้องผ่าตัด ประเทศลาวเนี่ย เขาเอิ้นว่าหยัง ห้องผ่าตัด ใครตอบได้ ได้เสือ เออข้างหลังมาทุกคนในห้องนี้มีสิทธิ์ยกมือตอบได้หมดเลยนะ ฟังเนี่ยห้องผ่าตัด เฮ้ ห้องปาดถูกต้องเนี่ยน่ากลัวนะ ห้องปาด ห้องปาดนะห้องผ่าตัดนะ แล้วห้องคลอดล่ะ ห้องคลอด ห้องคลอดล่ะเอาพี่ยิ่งเลยบอห้องคลอด หืม ห้องคลอดไม่ได้นะหนึ่งสองสามห้องคลอดคือห้องประสูติ ห้องประสูติเห็นไหมฮะ เห็นไหมเฉพาะนี่ท่านก็มึนเลยนะเกิดปีห้าแปดเขาหลั่งไหลกันมาตัวเนี้ยกามเอิญหมดหายบาเบิร์นน้ำเช้าบ่ายตามกินเมื่อยบองสละโอน <laughs> มึนตึ๊บเลยนะแต่ดีเห็นไหมฮะ ฉะนั้นท่านจะต้องรู้ฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงนะปัจจุบันนะ มีการแข่งขันเมื่อกี้การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองทางด้านเศรษฐกิจเห็นไหม อ่าหรือทางด้านวัฒนธรรมเกาหลีเห็นไหม มีอยู่ยุคหนึ่งเมื่อกี่วันมานี้เราบ้าเกาหลีใช่ไหม ทุกอย่างเป็นเกาหลีหมด เออตัดผม อะไรนะ
ตัดผมทรงเกาหลีเสื้อผ้าเทรนเกาหลีหมดเลยเกาหลีฟังเพลงเกาหลี
อืมนั่นแหละ ใช่
กินเกาเหลา
อ่า
ครับ
คือเกาหลี เพลงก็มีเกาหลีนะฉะนั้น คำว่าคำสหมิดะ คำสมิดะ คำสเป็นภาษาอะไร ใครตอบได้ เกาหลีถูกต้องเกาหลีนะ นั่นคือภาษาเกาหลีเกาหลีใต้ด้วย ถามคำสหมิดะ แปลว่าอะไรนะ แปลว่าขอบคุณ คำสมิดะเห็นไหม ผมจะถามต่อไปนี้ห้ามพี่ยิ่งตอบ ใครใครไปอบรมเมื่อวานนี้อปมที่ไปที่ เขตหกมีใครอีกมั่ง ห้ามคนที่ไปในตอบ ถามว่าเกาหลีเหนือเนี่ยคำสหมิดะเนี่ยเขาว่าอะไร เมื่อกี้เกาหลีใต้ เออ มี แจกแล้วนี่ของรางวัลสูงสุดเลยนะ เออ สูงสุดยังไม่พอตอบไม่ได้ โทรศัพท์ หนึ่ง วัดใจสอง สามไม่ได้ เก็บ ภาษาเกาหลีเหนือของคำสฮัมมิดะที่แปลว่าขอบคุณนะ เกาหลีเหนือว่าคำสฮัมมิดะเจ้า ใส่เจ้าเข้าไปก็เป็นเหนือ พี่จะคิดมากนะ ตามไม่ทันเลยนั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะตามผมไม่ทัน โอเคนะโอเคนะ หืม บอ พี่เขาถามว่าจริงไหม สงสัยไม่เคยได้ยินเลย โอเคนะปัจจุบันมีการแข่งขันหลายด้านนี่ทำไมเราต้องเรียนรู้อาเซียนนะปัจจุบันมีการแข่งขันเยอะแยะมากมายเห็นไหมฮะ แต่ก่อน โชห่วยบ้านเราขายของอู้พ่อขายราคาหนึ่งลูกขายราคาหนึ่งของก็อยู่แบบละเกะละกะ ไม่เป็นชิ้นเป็นไอร้อนก็ร้อน พอมีบิ๊กซีแมคโครโลตัสเข้ามาเห็นไหมเป็นระเบียบเรียบร้อยราคาก็ไม่ต้องต่อ โชห่วยบ้านเราก็เริ่มทยอยเจ๊งเจ๊งเห็นไหมฮะ ฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องรู้เพราะมันมีการแข่งขันในหลายๆด้านแล้วในยุคปัจจุบันนี้เห็นไหมฮะมันมีธรรมาภิบาลมันมีโอ้การบริการยิ้มแย้มแจ่มใสมันหมู นะถ้าเราไปเห็นแล้วประเทศไทยเรามีเสน่ห์นะครับในแง่ของการบริการ เราได้เปรียบเขายิ้มเห็นไหม Land of Smile ฝรั่งลงเครื่องบินปั๊บ Hello how are you คนไทยยิ้ม เพราะพูดไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่อง เนี่ยเขาประทับใจถ้าใครเคยไปต่างประเทศเวลาเขาเสิร์ฟอาหารเนี่ยเขาจะโยนโยนไปเลยนะใช่ไหมฮะพอนั่งโต๊ะจะกินข้าวปั๊บโยนเสิร์ฟปึ้ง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 หน้าตาของปึ้งปึ้งแต่บ้านเรา สวัสดีค่ะเห็นไหมฮะ ฉะนั้นนี่คือการแข่งขันนะฮะเราได้เปรียบทางด้านนี้นะโอเคนะ ต่อไปนะ อิทธิพลการนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชน เห็นไหมฮะ สื่อมวลชนในปัจจุบันนี้สำคัญนะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลากหลายเลย นะครับฉะนั้นสื่อมวลชนจึงต้อง กลั่นกรอง ในการที่จะเสนอข้อมูลข่าวสารให้ผู้ฟังฟังโดยเฉพาะยิ่งอปมหรืออาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านเนี่ย หรือสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์สื่อต่างๆเราพูดอะไรออกไปเนี่ยจะต้องกลั่นกรองพอสมควร คิดก่อนพูดไม่ใช่พูดแล้วมาคิดตามทีหลัง นะครับ ฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับที่เราจะต้องระมัดระวังและตอนนี้ในการนำเสนอข่าวสารนะครับอิทธิพลการนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชนก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ หลายรายการ ข่าวจริงๆแล้วข่าวคือข่าวนะ ข่าวไม่ใช่ความคิดเห็นนะ ข่าวไม่ใช่ละครนะ เดี๋ยวนี้นะฮะ รายการต่างๆเนี่ยข่าวต่างๆเห็นไหมฮะ ใส่ความคิดเห็นของตัวเองลงไปด้วยจนทำให้คนฟังคิดว่าเออนั่นคือข่าว มันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะว่าคนฟังนี่ถือว่าผู้ที่มานำเสนอนี่โอ้ผ่านการทดสอบผ่านการสอบประวัติแล้วไม่เป็นอาชญากรรมไม่เป็นบุคคลที่เป็นพิษเป็นภัยต่อชาติเป็นคนต่างๆแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วเห็นไหมฮะ อย่างเอาดีเจของเราเนี่ยเห็นไหมฮะ บางคนไม่รู้เลยพูดออกไปอะไรก็ไม่